ตาแดงอยู่นะ
อาโยกหมอบเอา อาโยกต่ำอีกนิดนึงต่ำนิดนึงน้าพวงต่ำครับน้าพวงต่ำเอาน้าพวงนอนเลยนอนเลย นี่ครับนี่คือ ดาราครับในละ ละครเรื่อง พยัคฆ์ร้ายยี่เก เอ
เดี๋ยวไปถอดขอใส่แมสก่อนครับ
หนึ่งสองสามกล้องบนนะคะ ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้นะครับขอกล้องนี้กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ หนึ่งสองกล้องนี้นะครับ กล้องนี้กล้องนี้ครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอากล้องอื่นเชิญเลย บอกเลยครับ
เออ
พี่ครับผมขอยืนนิดนึงนะครับ ขออนุญาตกล้องนี้นะครับผม พร้อมนะครับหนึ่งสองสามรูปนะครับ เรียบร้อยครับ
ขออนุญาตเอาแมสลงหน่อยนะนิดนึงครับ
เออ
โทษนะครับโทษนะครับ
หนึ่งสองสามไปเลยครับ
ครับครับมองกล้องครับมองกล้องมองกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
บาวีอยู่นู่นครับบาวี
ช่างภาพแล้วถ้าเกิดเราถ่ายหมู่ขนาดนี้มันออกภาพได้ไหมครับ ออกไม่ได้เราหาวิธีออกให้ได้อะเอาไง ถ้าเมื่อถ่ายอย่างนี้มันไม่ได้ไง
เออ
บอกบอกด้วยนะครับบอกอย่าอย่าเอาภาพที่ไม่ดีออกไปนะครับ นิดนึงบอกนิดนึงว่าจะถ่ายแบบไหนแล้วมันออกภาพได้ ครับผม
มีพี่พี่เจริญเชิญยิ้มพี่โป๊ยแล้วก็น้องนายคอมเมดี้นะครับ
ใส่แมสอ่ะ
โอเคไหมครับ
ได้ไหมครับช่างภาพได้ไหม โอเคใส่แมสนะครับใส่แมสทุกคนนะ
ฮะ
เปิดละครเรื่องใหม่ครับพยัคฆ์ไร้ยี่เก ช่องเจ็ดสีบริษัทโคลิเซียมครับ วันนี้ดาราทั้งดาราตลก ดาราตลกก็มีอาโยงน้ำพวง น้องนายเดอะคอมเมเดี้ยนเจเลเชิญยิ้ม และพี่โปยซุปเปอร์โจ
ครับเสร็จแล้วครับ
ก็ท่านประธานสูเหรียญก็มา
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะแบ่งเป็นเรื่องๆนะครับถ่ายทีละเรื่องมันจะได้น้อยคน เอาหมูเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแบ่งเป็นเป็นสองเรื่อง นะครับโอเค เอาพญาลิเกก่อนที่ใส่ชุดลิเกลำบากมาก อ่าเอาเอาเรื่องพญาลิเกก่อนนะ
อ่ามาดูเหรอ ตอนนี้จะถ่ายเป็นเรื่องนะ ตอนนี้จะถ่าย จะภาพเป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องพยัคฆ์ร้ายยี่เกครับเป็นชุดไหนครับมาดูกันนะครับ
มีครับยังเก็บได้อีกเยอะครับ ก็ส่งมาได้อีกส่งมาเรื่อยๆเลยครับเผื่อของบางอย่างเราจะได้ร่วมกันทำบุญกัน
แล้วอย่างทองที่คุณแม่เป็นไงบ้าง react คุณแม่ซื้อทองไม่ทัน
มันก็ เราซื้อให้เปลี่ยน ก็ได้ทองจากพี่หนิงให้คุณแม่อีก ก็เป็นต่างหูอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารัก
หน้าหน้าเชิญนิดนึงเดี๋ยวหน้าเขาจะมอบอะไรให้หน้า
ให้คุณแม่
โอเค
พอดีก็เป็นคุณแม่หน่อย
มาตรฐานสูงไหมในการให้คุณแม่
สบายดีครับ
สวัสดีครับ
ตามสถานะ
หัสวีนะครับ
การมอบเรือช่วยน้ำท่วมที่ทาง
เราบริษัท
คุณพรจะให้กับคุณบริษัท
ทางทางบริษัทโคลิเซียมนะครับจะมอบเรือนะครับให้กับคุณ บินบรรลือฤทธิ์นะครับเอาไปช่วยน้ำท่วมนะครับขอเสียงตบมือให้กับคุณพรพิมลมั่นฤทัยนะครับ นะฮะจะเป็นเรือนะครับเรือที่น้ำท่วมตอนนี้ครับ เป็นตัวแทนของท่านประธานนะครับท่านประธานนะครับดรปิยวัฒน์นะครับจุลจักรวงศานะครับ
เรือลำนี้นะครับราคาทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ผมว่าณตอนนี้น้ำท่วมทั่วไปนะครับในในในประเทศไทยนี้เพราะฉะนั้น ทางคุณพรพิมลบ้านฤทัยนะครับบริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะช่วยพี่น้องประชาชนนะครับได้ก็คือในการนำเอาเรือนี้ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้นะครับ
มอบมอบมอบกันครับพี่ก้อนด้วย โอเค เดี๋ยวตบมือด้วยครับ
เข้ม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 บังเนาะ โอเค แล้วเข้มจะไปด้วยไหมเนาะ
ค่ะขออนุญาตนะคะขอโทษค่ะ
ขอด้วยตรงนี้เลยครับตรงนี้
โอเคนะครับ ครับผม ไม่เข้มจะสองลำใช่ไหมลูก
เข้ม เข้มจะเข้มจะซื้อไปเอง
เอาโอเคโอเคครับเอา
อิสระนะครับ
เอาตอนนี้ใครจะยังไงเอาเจอถ่ายอะไรก็ว่ากัน ไปพาไปยักไปเข้มไป
ไม่ต้องไม่ยากไปอะไร
อาพี่พรพี่ก้อนเชิญ ทำไมสัมภาษณ์เลยครับ